ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เผยแพร่กันไปทั่วโลก ต่อให้พรุ่งนี้พรรคก้าวไกลแถลงเลยว่า ผมจะไม่แตะต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมก็เชื่อว่าไม่มีสวที่ไหนจะมาเลือกพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแน่นอน นะ ผมบอกให้เลยว่า วันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ ซึ่งผมก็เป็นคนเลือกคนเลือกพรรคเพื่อไทยด้วย ต่อไปผมก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยนะเพราะถือว่าตบัดสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในการที่ จะเอาสองลุงเข้ามาร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะ ผมยังมองไม่ออกเลยว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการแถลงโดยหัวหน้าพรรคก็ดี นะในการหาเสียงทั่วประเทศก็ดี จะไม่ร่วมกับ สองลุง แล้ววันนี้เนี่ย จะตบัดสัตย์ในการมาเลือกสองลุงเข้าร่วมรัฐบาล ผมยังมองไม่ออกเลยว่า จะมีม็อบ มืดฟ้ามัวดินขนาดไหน ที่จะลงบนถนนถ้าหากมีการเลือก สองปอเข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เพราะประเด็นของ เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่า พรรคเพื่อไทย มีโอกาสจัดตั้งถ้าตั้งไม่ได้ก็ไม่ต้องตั้ง ผมมองว่าให้รอ และให้พรรคที่สามคือพรรคเสี่ยหนูไปตั้งแทน ผมก็อยากดูว่าจะมีคนเอากัญชาเท่าไหร่ไม่เอากัญชาเท่าไหร่ นะแล้วจะตั้งได้จริงไหม แล้วก็พรรคเพื่อไทยกับพรรคแปดพรรคร่วมเหมือนเดิม นะครับยืนหยัดเหมือนเดิมและหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงจะไปตั้งรัฐบาลได้อย่างไร ก็ตั้งไม่ได้ต่อให้มีสวสนับสนุนอาจจะได้เป็นนายก แต่พอเวลาที่ไปประชุม นะครับครม.หรือประชุมสภา โหวตไม่ผ่าน ก็ถือว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ ผมนึกบอกว่าเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ จริงๆต้องเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่อยากจะมีรัฐบาลชุดใหม่ บ้านเมืองก็ไม่ต้องวุ่นวายนะครับนะ ก็ไม่ต้องมีม็อบไม่ต้องมีความวุ่นวายนะครับ นะ ประเด็นแค่นี้ ไหนคุณบอกว่าคุณรักชาติสวบอกรักชาติแต่ก็มันมีตั้งเงื่อนไขทุกแง่ทุกมุม นะ พอไม่พอใจ ก็ไปตรวจสอบสวที่ ให้คะแนนพรรคเพื่อพรรคก้าวไกล นะ ผมถามว่าถ้าต่อไปเนี่ย บ้านเมืองอยู่ในมือสวนะครับสองร้อยห้าสิบเสียง อยู่ในมือพรรคฝ่ายฝ่ายของเผด็จการเนี่ยนะครับ และประเทศชาติจะเดินกันยังไง ผมอยากเห็นการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเดินแปดพรรคนี่แหละนะ ว่าเขาจะเดินยังไง ถ้าเขาดี นะครับถ้าเขาดี ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ก็ถือว่าโชคดีแต่เขาบริหารไม่เป็นบริหารไม่ดีมีการทุจริต ผมเชื่อว่าสมัยหน้า เขาก็อยู่ได้ไม่นาน นะ ดังนั้นสวชุดนี้นะครับ ควรเห็นแก่ประเทศชาติบ้าง อย่าเอาแต่ใจเหมือนคนแก่ นะครับ อยากให้มีเด็กเอาใจ นะ สมัยก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยนะคนแก่แถวบ้านผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบอายุหกสิบอย่างเงี้ย พวกเนี้ยต้องการมีเด็กเอาใจต้องการคนเอาใจนะ พอพอไม่ได้ดังใจก็ ร้องไห้งอแงนะ ตีออกช็อกตัว นะครับขาสั่นปึ๊บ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 พอพวกนี้คือต้องการคนเอาใจ นะ ดังนั้นเนี่ยสวพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นสวขี้เลื่อยนะไม่มีคุณสมบัติที่จะเหมาะที่จะเป็นนักการเมืองอีกต่อไปเพราะอายุ นะครับบางคนเนี่ยหกเจ็ดสิบนะ น่าจะมีสมองคิดถึงประเทศชาติบ้าง ไม่ใช่คุณเอาสถาบันลงมาอ้างอยู่ตลอดเวลา นะครับสถาบันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่พวกคุณกำลังดึงสถาบันลงมานะครับผู้ยี่ผู้ยำ ทั้งนั้นที่สถาบันไม่เคยแตะต้องการเมืองไม่เคยแตะต้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณเลย ในขณะนี้นะครับ นะสวเนี่ยนะ กำลังอ้างต่างๆนานา นะ ผมบอกให้เลยว่า ทุกพรรคอะไม่ว่าจะเป็นพรรคเสี่ยหนูพรรคนะครับของใครก็แล้วแต่นะ จริงๆเรื่องพวกนี้คุณอย่ามาอ้างสถาบัน เพราะสถาบันเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่พวกคุณน่ะ นะอ้างสถาบัน นะครับทำให้สถาบันเกิดความเสียหายมาโดยตลอดเวลาที่ผ่านมาเกือบเก้าปี นะ ประชาชนเข้าใจผิดเด็กรุ่นใหม่เข้าใจผิด ว่าสถาบันเข้ามาสั่งการสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่างๆนานานะ ดังนั้นพวกนี้นะครับ จึงไม่มีมันจึงพูดตรงแล้วว่า ไอ้พวกแก่กะโหลกกะลาพวกนี้ นะครับเป็นคนทำให้สถาบันเสื่อมเสีย นะครับ ผมบอกให้เลยว่า ผมก็อายุเกือบห้าสิบหกสิบแล้วนะ สถาบันเนี่ยนะครับ ไม่ว่ายุคไหน ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับ เรื่องของการเมือง นะครับสถาบันเป็นที่เทิดทูนที่เคารพสักการะบูชาของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับที่ ไม่ควรจะไปแตะต้อง พี่น้องประชาชนครับ อันนี้คือให้เห็นว่าการทุจริตนะ นะครับ ที่เราเห็นเลยว่า อันนี้คือขนาดว่า เป็นโครงการของตำรวจทางหลวง ในอดีตยังมีการทุจริตแม้กระทั่งโครงการของสำนักพระราชวังที่ใช้รถตำรวจทางหลวง นำขบวน ก็ยังมีการ แดกเจ็ดสิบสามสิบเลยพี่น้องประชาชน นะครับนะ เอาละเรามาพูดถึงโรงพักผมยกตัวอย่างเลยโรงพักบางแก้ว นะครับผู้กำกับบางแก้วคนหนึ่ง นะครับขอไม่เอ่ยชื่อ เอาโรงพักของตัวเอง เป็นชุมโจร ในการที่ นะครับ ไปตรวจสอบบัญชีเว็บพนันออนไลน์ เสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งแก๊งเลยมีพนักงานสอบสวนมาร่วมมีลูกน้องของตัวเองมือซ้ายมือขวามาร่วมประมาณไม่เกินเจ็ดคน ถ้าเป็นซุ้มโจรในโรงพักบางแก้ว ไปล่อซื้อเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ พอไปล่อซื้อปุ๊บได้เลขบัญชีมาปั๊บ ออกหมายเรียกในการอายัดบัญชี อายัดบัญชีของพวกเว็บพนันออนไลน์ต่างๆแล้วเรียกมาโรงพัก มาทำการตบทรัพย์ ตบมาได้ ไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาทพี่น้องประชาชนคนในประเทศ มีการตกลงกับลูกน้องว่าเอ้ย เรามาทำร่วมกันนะเจ็ดคน ถ้าได้มาก็เจ็ดสิบสามสิบ ถ้าน้อยก็ นะถ้าได้น้อยก็หกสิบสี่สิบถ้ามากก็เจ็ดสิบสามสิบก็คือผู้กำกับได้เจ็ดสิบ ลูกน้องเอาไปสามสิบ ถ้าน้อยๆหมายถึงว่าได้ไม่กี่หมื่นก็ลูกพี่หกสิบลูกน้องสี่สิบ นะครับ นะ ปรากฏว่า มีเคสหนึ่ง ผู้กำกับเก็บได้มาล้านหนึ่ง เสือกให้เบียร์ลูกน้องสามลัง นะครับเสือกให้เบียร์ลูกน้องสามลังนะ ปรากฏว่า ไอ้ลูกน้องเนี่ย ด้วยความที่โกรธ ก็เลยไปร้องบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานที่สโมสรตำรวจ ว่า นะครับ นะ ว่าบิ๊กโจ๊ก ผู้กำกับ ไปตบทรัพย์เจ้าของเว็บพนัน วันนี้ผมฝากหน่อย เรื่องผู้กำกับบางแก้วเนี่ยที่ไปตบทรัพย์เว็บพนันแล้วก็มีการทำคดีกันอยู่ที่สโมสรตำรวจ เมื่อไหร่จะออกหมายจับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีผู้กำกับ รักษาการอยู่ที่โรงพักบางแก้ว นะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ควรจะจับให้เรียบร้อย แล้วจะได้มีตำรวจ มารักษาการอยู่โรงพักบางแก้วหน่อย นะ เพราะตอนนี้ไม่มีผู้บริหารระดับสูง นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า คดีนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมชี้เห็นเลยว่า ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ลงมาแก้ไขปัญหา ของพนักงานสอบสวนหรือ นะครับ ชุดปราบปรามอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ตำรวจปีนี้มีการ early retire ไอ้ early เนี่ยครับ retire ออกเนี่ยนะ จำนวน ไม่ต่ำกว่า สามพัน นาย จริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะดีใจก็ได้ว่าเอ้ยลาออกไปกันเถอะ สามพัน นายกูจะได้รับใหม่เข้ามาเยอะๆ เอาเด็กมาเข้าโครงการนะกส ก็จะได้สารวัตรเข้ามานะ ซึ่งผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าการที่ตำรวจเนี่ยลาออกไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะครับ เป็นเรื่องที่เราต้องต้องแก้ไขปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมตำรวจถึงลาออกกันเป็นว่าเล่น นะ ผมก็มีการไปสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกครับว่าบางทีเนี่ย เอาชุด ปราบปรามไปเป็นพนักงานสอบสวน ซึ่งเขาทำคดีไม่เป็น นะ นะครับทำคดีไม่เป็น คดีเนี่ย มีการหมกไว้จำนวนมาก สุดท้ายก็ยิงตัวตายฆ่าตัวตายก็มี นะ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เมืองใหญ่ ประชากรเยอะ คดีเยอะ นะ แต่เงินค่าตอบแทน เมืองใหญ่ได้เท่ากันกับเมืองเล็ก ซึ่งไม่มีคดีความ ปัญหาของคดีต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ย นะต้องทำงานนะครับมากกว่าสิบชั่วโมง